โอ้รู้หรอ มันไม่มีน้ำวน ที่ไหนเลยที่เราไปแล้วมันมีของดี
โอ้ยน้ำวนไม่มีเลย
น้ำวนหายไปจากโลก สปาน้ำวนมาสิ
ตอนนี้เราต้อง เปิดไอ้นี่ก่อน
นั่งรถไป ไม่ต้องกลัวใครกวน นั่งรถไป ไม่ต้องกลัวใครกวน
น้ำวนไม่มีเลยอะ
โอ้น้ำวน น้ำวนสุดแย่
นี่เราจะวนรอบไอ้นี่เลย
อุ้ยเราไม่เคยมีอุปกรณ์นั้นมาก่อน
เฮ้ยเราว่าหมดคือมันรับก่อน ไปไหนของมันวะเนี่ยน้ำวนอ่ะ แล้วน้ำวนไม่มาแล้ว
น้ำวน โอ้โน
โอ้ น้ำวนมันไม่มา
หมดไม่เหลือสินะน้ำวน
ไปได้ปลูกกวางตุ้งปะ
ปลูก
ขึ้นอย่าง เฮ้ยเจอน้ำวนแล้วใช่ไหมวะ
ครั้งหนึ่ง น้ำวน
ไม่ใช่
อ้าว
ของปลอม
ถ้าลงไปคือตายเลยเหรอ
ใช่มันเจ็บมาเงินแล้วด้วย กวางตุ้งไปขึ้นยัง
ครั้งหนึ่ง
เอาแล้วตอนเนี้ย
ก็ ไม่เหลือ สวัสดี
ไปลองลงไปดิ ลองลงไปดิลอง
ลงทำไม
มันขึ้น ไปลองลงไปดิ
ทำไม เราตายเลยเหรอ
แย่นะ เราจะรู้ว่าการจะไม่ได้เล่นเกมอีกต่อไป ไปเร็วลงไปให้เราหน่อย
อะไรวะเฮ้ย ลงอะไร โอ้ยการ ตูโดนเกลียน
ก็ได้ตามตัวผัก ปิดยา
ไปยังไง
ฮาริบูด
มันไม่มีเลยวะ
อย่างน้อยก็มีปลานะเพื่อน
โอ้ยเกม มันก็ไม่เกมเพลงเลยรำคาญมาก
เมื่อกี้เราเห็นเองกระโดดค้างอะ
ขึ้นโอโรราด้วยเนี่ยเสียดายนะเนี่ยน้ำวนไม่มีด้วย
ไม่ขายปลาเลย
โหได้2,000
ได้แค่1,264
ไปได้อ่านหนังสือ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง เคยครั้ง
ที่เป็นเธอแย่นะแต่จะไม่ได้จับ
น่าจะเจอน้ำวนหมดแล้ว
น้ำท่วม
เฮ้ย พ่อค้าขายอะไรวะ
เฮ้ย
ของกาก
รู้เรื่องไหมคะ รู้เรื่องไหม ตอบนี่คือหยุดหมดทุกอย่างจะไม่เล่นโทรศัพท์ ตอนนี้สอง
เอา
น่าจะเจอน้ำวน
การเราตก
เองหาของไว้กัน เราต้องรีบหาน้ำวนแล้ว ตอนนี้มันจะสายเกินไป
โอโนเราตายแน่เลย
เองก็ใช้อุปกรณ์ดำน้ำเองดิ
แล้ว เราออกเข้าใหม่เพื่อเป็นการไม่ตาย โอ้ย เราออก
เราอยากเจอน้ำวนเนี่ยตอนนี้
น้ำวนโอ้โห
ไม่ได้เจอเลยแต่เราอยากเจอน้ำวน อะไร น้ำวนไม่เกิดแล้วมันจะได้ เบื่อเกมว่ะ ไม่มีคือออโรราไม่มี
มันมีแต่น้ำวนปลอม
ไปให้กินข้าวอยู่เหรอ
เปล่าเราไม่ได้กินข้าว
วนปลอมเหรอ
<laughs> เรามีแต่เรือพาย โอ้ยมีคน ตกน้ำตาย เจอน้ำวนป่ะ
ไม่
โอ้
เออ ไปเราเล่นของเพื่อนเราไปแล้วแม่เราว่า เราไม่อยากฟัง
โอเค
ไม่มีว่ะไป วนรอบอะไรทุกอย่าง ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเจอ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 
เฮ้ย <laughs> เราไปแล้วเฮ้ยเจอ
เฮ้ยโอ้ ไอตัวนี้ไอตัวนี้ คือออโรรายังไม่หมด
บางวัน ตกปลา
ลงดิลงดิ ตอนนี้เราโคตรรีบอะ
มันใกล้หมดคืนออโรราแล้ว
นี่ไงเราเจอเบ็ดออโรราแล้ว90,000ซื้อ
9ล้าน
เรียบร้อยเราได้แล้ว ได้เบ็ดออโรราแล้ว
โอ้ มากอ
ดีใจว่ะไปเรารักเอง
อะไรวะ
เราใช้เบ็ดออโรราเลย
เบ็ดออโรราไหน เอ็งวับมาให้เราดูหน่อย
เราต้องซื้อ
มีควายตัวหนึ่งลอยน้ำ
เราต้องซื้อ ตอนแรกเราจะไม่เจอแล้วเว้ยแต่ไม่ วินาทีสุดท้ายแล้วเราก็เจอ
<laughs> วินาทีสุดท้าย ตกปลารอดีกว่า โปรดจงจำไว้ ว่ารักใคร จะทำให้ใจเขาเจ็บ อุ้ยนี่ไง อุ้ย
โคตรเท่
เท่ ไหนจะได้ปลาแลไหม
ตรงนี้มันไม่มีอะไรดี ต้องไปตกที่อื่น
ตกการตกครั้งแรกของ เบ็ดตกปลา ที่หายากมาก อยู่ใต้น้ำลึก
อุ้ยติดออโรราด้วยเป็นไงล่ะ
โอ้ปลาอะไร <laughs> ปลาตัวเล็ก
โคตรเล็ก
<laughs> โคตรเล็กเลย
ติดออโรราว่ะ
อุ้ยโคตรเลย เพื่อนไปตกที่อื่นกัน
โอเคแต่ละคนเดี๋ยวนะเราต้องไปนะ เดี๋ยวแม่บ่น
โอเค
ไปเองออกมาจากเรือนี้ไปเลย เรือแม่งโคตรเมาเลย
เมา อุ้ยแอบต่อย แอบตด
ติดออโรราไหมตัวนี้
น่าจะติดเนาะ ตัวที่สอง 3 2 1
โอ้ไม่ติดหรอ
ไม่ติด แต่ครั้งแรกติดโคตรแรงเลย ทำไมเงิน5,000มันถึงเดี๋ยวเราเจออะไรเมื่อกี้
ดอนจะได้ฟัง ไอ้เมียวมัน เป็นบ้าเว้ย
ทำไม
แม่ง มันชอบน้องเว้ยแล้วน้องไม่ชอบมันแล้วมันก็ร้องไห้ เรารำคาญมันมากเลยแม่งแล้วมันก็แล้วเราก็นั่งเฉยๆใช่ไหมแล้วแม่งมันก็อยู่ดีมันก็ไล่เราเว้ย
ร้องไห้
แล้วเราก็อ้า
อ๋อ
และเราตอนนั้นเราเห็นเองด้วยเองกำลังวาดรูปกับไอเทนอยู่ วาดรูปอะไรของเองก็ไม่รู้อ่ะไอโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนหันสายไง
โรงเรียนหันษา
เงินออโรร่าหมดพอดีเลย เมื่อกี้แม่งพอเราลงไปใช่ปะหมดเลย
วินาทีสุดท้ายมันไม่หมดความหวัง มันเหมือนฉากในหนังอะพอหมดความหวังแล้วยังมี เยอะ
เรากำลังจะเข้าฝั่งแล้วแต่แม่งเราเห็นพอดี ก็ดีใจอ่ะ จะได้แม่ง100 ปีพันปีอ่ะ เออ
เงิน5,000มันถึงได้
มาดูกันว่าจะได้หมึกหรือไม่ Let's go
Let's go
เราตกอีก10 ตัวเราจะไป มาถึงก็ได้เลยว่ะ
อุ้ย นี่มันเบ็ดแห่งโชคชะตา
แต่ไม่ติดออโรร่า
เอา
ไม่รู้ติดออโรร่าหรือเปล่า โอ้ดึงยากด้วยนะเนี่ย เป็นเบ็ดที่แม่งดึงโคตรยากไปโชคอย่างนี้ ติดออโรร่าหรือเปล่า ขอติดเลย
นี่ การเบ็ดของเราเป็นชื่อว่าได้ชื่อว่าการโชคดีมันสามารถตกปลาที่เกิด
ว่าปลาในตำนานมาแล้วหนึ่ง
อุ้ย มันสามารถ ตกปลาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติได้และมัน
ไปตัวที่สองมาดูว่าจะเป็นตัวอะไรตัวที่สอง
โอเค บอกเลยปลาตัวเนี้ยมันสกิบิดี้โอ้ เพื่อนใกล้เลเวล15แล้ว เฮ้ยเราใช้อันนี้ดีกว่า เราใช้หัวปลาตัวใหญ่
ตัวที่สาม
เองได้อะไร
ตัวที่สามแล้วนะตัวที่สามแล้วมา
3 2 1โปรดจงจำไว้ ทำไมเงิน 5,000
น้ำวนมาอีกแล้ว อู้
เพื่อน
ดึงแรงจัด
โอ้ มันคือปลาอะไรกัน เรา
อุ้ยติดออโรร่า
โอ้ ออโรล่า นี่ปลาตัวนี้ต้องเป็นปลาหายากแน่นอนเพราะ
มา ตัวที่สี่
เบ็ดเราเป็น หัวปลา
เราก็ใช้หัวปลา
โอ้ไม่ทำไมเราไม่ได้ออโรราล่ะ
เองไม่ได้ใช้เบ็ดออโรร่าเลย
อือ
รู้ไหมเท่าไหร่
อู้
รู้ไหมเบ็ดนี้ราคาเท่าไหร่
เอ็งบอกมาแล้วนี่
เท่าไหร่วะ
จำไม่ได้
90,000โอเคตัวที่5มา
แพงกว่าเรือ เอ้ยเรือแพงกว่า
เนาะ
อุ้ยแพ
ตัวที่ 5ก็ยังเกลือ
งกว่าเรือ เงิน5,000มันจึงได้ยากเย็น
ตัวที่6
และโปรดจงจำไว้
ขอดีๆหน่อย เบ็ดออโรร่ามัน
อุ้ยปลาตัวนี้ก็จับยาก ออโรร่ามันขายได้ราคาเยอะไหม
ก็แพงอยู่อะ
เล่งดูโอ้
โอ้ได้ปลาสลิดว่ะ ตัวที่7แล้ว
เงิน5,000มันถึงได้ยาก
โอเคตัวที่8ก็ยังคือ
เย็น
เบ็ดออโรร่าไม่ช่วยอะไรเลย โอ้เลยเหรอ อ่ะตัวสุดท้าย ดีๆปลาหมึกมาปลาหมึก
อะไรสติงเกร
เดี๋ยว
คืออะไรอะสติงเกร อ๋อสติงเล็ก มันใช้อะไรวะ
อุ้ยมา เลยดอง
<laughs> ตัวมันคือตัวอะไรกันออโรราไหม
ไม่น่าติดว่ะ อุ้ยแต่เลยดองติดออโรร่าว่ะ
เฮ้ยทะเลดองออโรรา <laughs> น่าเหลือเชื่อ
ดูดิ
ทะเลดองออโรราโอ้ ทะเลดองกลิ่นเหม็นมาก
นี่ก็ติดออโรร่าเด้อ
เราไม่ติดออโรราสักตัว
เองไม่ได้เช็คเลย
โอ้โอ้ อุ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ยมาเอกการฆ่าตัวตายเหรอ
ไอตัว
ไปไหนอะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนผมมันไม่กินปลา พาไปกินอะไรมันก็ไม่กินนะของแพงของออก <laughs> โอ้คุณผู้ชมกันทิ้งผมไปในที่รุ่นร้อย ผมนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก <laughs> พบเพื่อนผมมันไม่กินขาหมู อ้าว level up เลย แล้วไอ้กันไปแล้วบ๊ายบายทุกคน